สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำ ดอกจำปาประดิษฐ์จากริบบิ้นนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เนาะ โอเค หลายคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ ตามงานเก่าๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยนิยมใช้ดอกจำปาที่ประดิษฐ์จากริบบิ้นอย่างนี้ แล้วเราจะ นิยมใช้เป็นจำปาจากผ้าอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นดอกจำปาสำเร็จรูปเนาะ จากร้านแบบนี้ซะมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังนิยมความคลาสสิกนะฮะ เป็นของงานประดิษฐ์ งานไทยสมัยก่อนอยู่ก็อย่างนี้ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปประดิษฐ์ได้ แล้วก็ อุปกรณ์หาได้ไม่ยาก แล้วก็มีความสวยคลาสสิกอยู่ในตัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการประดิษฐ์ยังไงนะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์นี้ไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกนะครับ ริบบิ้น ริบบิ้นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นริบบิ้นเขาเรียกริบบิ้นพลาสติกเนาะ ริบบิ้นฟางนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์ 9 เนาะ ขนาดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ หรือถ้าใคร ชอบดอกเล็กลงหน่อยก็อาจจะใช้เล็กขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ สี ถ้าเป็นดอกจำปาก็ใช้สีเหลืองทองเนาะ ถ้าเกิดใครจะทำดอกจำปี ก็ให้ใช้เป็นสีขาวครีมครีมได้นะครับ หรือถ้าต้องการความแฟนซีเป็นสีอื่นก็สามารถใช้ได้ตามจินตนาการนะครับ แล้วก็ด้ายนะครับ ด้ายวีนัสธรรมดาเลย สีเอาให้ใกล้เคียงกับสีริบบิ้นเนาะ อันนี้ไม่ค่อยใกล้เคียงก็เท่าไหร่ แต่ว่าก็พอใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ไม้ระกำนะครับ ไม้ระกำ ไม้ระกำ หลายคนสงสัยว่าจะเอามาจากไหนเนี่ย ไม้ระกำนะฮะ ไม้ระกำนี้เราสามารถหาได้จาก ธูปเทียนของพานไหว้ครูอะที่ถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถไป เลาะเอาผงธูปออก แล้วก็เอาไม้ระกำมาใช้งานได้ หรือถ้าบ้านใครมีต้นระกำหรือต้นสละนะครับ ไปปอกเอาทางที่มันมีหนามมาออกมา แล้วก็เอาทางนั้นไปตากแดดนะครับ พอแห้งแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้เนาะ หรือถ้าเกิดสมมติว่า บางคนสั่งซื้อก็สามารถจะสั่งซื้อได้นะ ก้านละ 1-2 บาทเนาะ เนี่ยประมาณ 1-2 บาทนะครับ แล้วก็ มีฟอราเทปครับ อันนี้ตัดออกมาจากม้วนอย่างนี้นะ ใช้สีอะไรก็ได้ สีเขียวเข้มก็ได้ สีเขียวอ่อนก็ได้ตามสะดวกนะครับ หรือถ้าเป็นสีเหลืองได้ก็จะดีมากเลย มันจะช่วยพรางสายตาเวลาเก็บงานเนาะ แล้วก็กรรไกรครับกรรไกรขอที่คมๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอาไว้เฉือนกลีบเอาไว้ตัดได้นะครับมันจะได้ เกิดความสะดวกในการทำงานเนาะ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องตัดริบบิ้นเป็นกลีบก่อน เราจะตัดกลีบกันก่อน1ดอกเราจะใช้ทั้งหมด6กลีบนะครับเป็นกลีบใหญ่3กลีบกลีบเล็ก3กลีบนะครับ ที่จริงเราสามารถตัดกลีบไว้เผื่อเยอะๆได้เลยเนาะเพราะว่าเวลาทำใช้งานเนี่ยเราก็จะใช้งานมากกว่า1ดอกอยู่แล้วอย่างน้อยๆสักอุบะ1พวงอุบะไทย1พวงก็ใช้ประมาณ 3-4 ดอกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดเผื่อไว้แต่ว่านี่เป็นการสาธิตเนาะ1กลีบ 1กลีบจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 7 เซนติเมตรถ้าชอบดอกใหญ่หนึ่งดอกใหญ่หน่อยนึงก็8เซนติเมตรได้ครับแต่ว่า เราเอาสักประมาณ6 ถึง 7ก็พอนะ อันนี้ขออนุญาตใช้วิธีการประมาณเอานะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ตัดมาเลย เราพับดูก็ได้หรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะครับก็ใช้วิธีการ กะประมาณเอาก็ได้เนาะ ประมาณนี้ผมใช้ประมาณนี้ กะประมาณแล้วก็พับทบไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ได้กี่กลีบกี่ล็อก ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ได้ทั้งหมด8ล็อกเนาะ บางคนอาจจะ ใช้ วิธีการวัดเอาเลยนะครับว่ามันยาวเท่าไหร่เนาะแล้วก็ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราพับออกมาแล้วมันขนาดมันยาวเกินไป เราตอนที่เราตัดกลีบเนี่ยเราสามารถตัดให้มันสั้นลงได้เนาะแต่ว่าถ้าเรายิ่งเอาออกมายาวแล้วก็เราตัดทิ้งมากเท่าไหร่เท่ากับว่าเราสิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นก็ควรจะวัดก่อนนะครับก่อนที่จะตัดนะ แล้วก็พับเลย เราพับทบกันไม่ควรจะทบกันมากเกินไปนะครับเวลาตัดกลีบแล้วเนี่ยมัน จะเลื่อนเพราะว่าริบบิ้นมันลื่นเนี่ยพอเวลาเราตัดแล้วมันจะเลื่อนพอเลื่อนแล้วเนี่ยกลีบเรามันก็จะไม่เท่ากันไม่สวยนะครับพยายามให้กลีบมันเท่ากันเดี๋ยวเราตัดกลีบใหญ่ก่อนนะเราตัดกลีบใหญ่ก่อน วิธีการตัดนะครับเราจะตัดให้ปลายด้านหนึ่งแหลม อีกปลายอีกด้านหนึ่งจะเรียวยาวมาเป็นโคนดอกนะครับเดี๋ยวเราทำปลายกลีบให้ดูก่อนนะ ปลายกลีบตัดเป็นมุมแหลมเลยเป็นมุมป้านนะเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมป้านมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอ๋อโอเค แล้วเราก็จะ เฉือนเจียนสองมุมเนี้ย มุม2อันตรงนี้เราจะเจียนให้มันโค้งมานะครับเดี๋ยวดูก่อน เอาทีละข้างเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรากรรไกรเราอันเล็กแล้วเรารู้สึกว่า ตัดยากมากเลย เราสามารถแบ่งออกมาตัดได้ทีละ 2-3 กลีบก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ตัดง่ายขึ้นแล้วก็ สวยงามมากขึ้นเนาะ เนี่ย เราเป็นอย่างนี้นะครับ ตัดให้มันโค้งเนาะ ข้างๆเนี่ยโค้ง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยแหลมอย่างนี้เนาะ ถามว่าสองข้างต้องเท่ากันเป๊ะไหม ถ้าทำให้เท่ากันเป๊ะได้ก็จะดีมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า เราควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ แต่ว่าพยายามอย่าให้มันมีเศษเนี่ย เป็นเศษเศษขุยๆเนี่ย พยายามอย่าให้มีเล็มออกนะครับ แล้วก็อย่าให้มีเหลี่ยมให้มีมุม อย่าให้มีนะฮะ แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้เราได้ปลายกลีบแล้วนะ ทางด้านปลาย เดี๋ยวตรงด้านโคนเราจะตัดมาอย่างนี้นะครับ ตัดให้โค้งมา แล้วก็ให้ปลายเนี่ยมันค่อยๆแหลม ค่อยๆสอบเข้าเนาะ แต่ว่าปลายอีกด้านเนี่ยไม่แหลม เราจะเอาไว้เป็นโคนกลีบนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้ซ้อน2ชั้นนะครับ จะตัดง่ายขึ้น ค่อยๆตัดโค้งมา ค่อยๆเรียวขึ้นนะครับ แหลมขึ้น ค่อยๆ อย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับ พยายามให้สมมาตรกัน เนาะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะได้ลักษณะเป็นกลีบจำปา เนี่ย มันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันอยู่ในลักษณะเป็นรูปทรงแบบประมาณนี้เนาะ เป็นกลีบจำปานะครับ อันนี้ได้2กลีบ ที่เหลือตัดให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ เฉพาะกลีบใหญ่ก่อนเนาะ ตัดเลย ใน1ชุด หรือใน1เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราทำอุบะ1พวง หรือว่าทำพวกเครื่องแขวน จะเอาไปทำเครื่องแขวนเนี่ยนะครับ เราควรจะ ตัดกลีบดอกให้มีความยาวเท่าๆกัน เพราะว่า สมมุติว่าถ้าจะเอาเราไปทำเครื่องแขวนเนี่ย ดอกไม้มันสั้นบ้างยาวบ้างเนี่ยก็คงจะ ดูไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเวลาตัดกลีบก็ควรจะวัดให้มันดีให้มันมีขนาดเท่ากันนะครับ ใกล้เคียงกัน หรือถ้าสมมุติว่าเนี่ยตอนที่ วัดความยาวริบบิ้นออกมาแล้วรู้สึกว่ามันยาวเกินไป เราสามารถ ตัดให้มันสั้นลงได้ตอนที่เราตัดกลีบแต่งกลีบเนี่ยนะครับ สามารถตัดให้มันสั้นลงได้ เนาะ แต่ว่ามันก็จะเกิดการ สิ้นเปลืองเนาะ พยายามให้ประหยัดมากที่สุดเนี่ย เพราะว่าริบบิ้นเป็นพลาสติกด้วย เราก็ไม่ค่อยอยากจะให้มัน ออกไปสู่สิ่งแวดล้อม นะครับ โอเค เราได้แล้วทั้งหมด4กลีบเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราแยกออกมาดูอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางกลีบที่มันยังมีเหลี่ยมมีมุมอยู่อย่างนี้เห็นไหม เราก็พยายามเล็ม นะครับ เป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดครับ โอเค ยังมีนิดหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย 1 2 3 4 โอเคเราได้กลีบใหญ่แล้วนะครับ4กลีบแต่ความจริงเราได้3กลีบกลีบใหญ่เราได้ทั้งหมดกี่กลีบ6กลีบนะครับ ความจริงเราใช้แค่3กลีบเนาะแต่ว่าตัดเผื่อไว้นะครับเก็บเศษขยะให้เรียบร้อยเวลาลมพัดมาจะได้ไม่ปลิวนะครับ โอเคคราวนี้ทำกลีบเล็กครับกลีบเล็กเราใช้ริบบิ้นตัดมาเยอะๆเหมือนกันเลยก็ได้นะเพราะเราใช้ปริมาณเท่ากันเนาะ กลีบเล็ก ของผมจะใช้ หั่นครึ่งนะแบ่งซีกอย่างนี้ แบ่งตามยาว มีความกว้าง เราก็จะได้ความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของกลีบใหญ่เนาะส่วนรูปทรงนะครับตัดให้เหมือนคล้ายๆกับรูปทรงของกลีบใหญ่เลย เนาะก็คือให้ปลายด้านหนึ่งแหลมแล้วก็ปลายด้านหนึ่งสอบเข้ามาเนาะแต่ว่าก็จะได้กลีบที่มีขนาดเล็กแล้วก็แคบลงเนาะเราเอาไว้ทำเป็นไส้ในนะครับไส้ในนี้ ก็ควรจะทำเนาะเพราะว่าดอกจำปีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปสังเกตเนี่ยมันก็จะมีกลีบที่มันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราทำแต่กลีบด้านนอก3หรือ4กลีบเงี้ย มันก็จะดูแล้วมันไม่มีมิติมันดูแล้วมันโล่งๆแล้วก็สำคัญคือดอกไม้เราก็จะไม่มีน้ำหนักถ้าเกิดเราเอาไปห้อยในเครื่องแขวนในอุบะอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ทิ้งตัวลงมามันก็จะไม่สวยงามเนาะ เราก็พยายามทำให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ หรือใครจะทำให้มากชั้นกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติเราทำขายเนี่ยยิ่งทำมากชั้นเนี่ยคือเราก็จะเสียเวลาแล้วก็ต้นทุนเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในขณะที่ราคาขายเราก็อาจจะขายได้แพงกว่าคนอื่นไม่มากเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นก็พยายามประหยัดนะครับ โอเค เราได้มา4กลีบเนาะแต่เราใช้แค่3กลีบเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเค ได้มาแล้ว คราวนี้เรามาเตรียมแกนกัน แกนที่จะใช้มัดนะครับบอกแล้วว่าต้องใช้ไม้ระกำถ้าสมมุติว่าโอ้บ้านหนูบ้านผมไม่มีไม้ระกำเลยทำยังไงดี ให้เอากระดาษหนังสือพิมพ์ฮะ กระดาษหนังสือพิมพ์เอามาม้วนให้เป็นแกนเล็กๆนะครับพยายามม้วนให้แน่นหน่อยนึงแต่ว่าไม่ต้องแน่นมากให้พอมีรูที่สามารถสอดเข็มได้เนาะแล้วก็เอาไปใช้มัดแทนไม้ระกำได้นะครับ นี่เป็นตัวไม้ระกำไม้ระกำตอนแรกเป็นอย่างนี้เนาะกลมๆผมใช้วิธีการผ่าครึ่ง แล้วก็ผ่าเนี่ยตอนแรกเป็นครึ่งอย่างนี้ก่อนนะผ่าครึ่ง เห็นไหม ผ่าครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ผ่าครึ่งเสร็จแล้วผ่าครึ่งของครึ่งอีกทีนึงเป็น1/4อย่างนี้นะครับเราจะไม่ใช้แกนที่ ใหญ่ทั้งแกนอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรา เอาไปครอบกลีบเลี้ยงทีหลังเนี่ยมันจะดูแล้วมันไม่สวยงามมันใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะลดต้นทุนด้วยแทนที่เราจะทำได้1อันเราก็ทำดอก อะไรนะ แกนไม้ระกำเนี่ยแทนที่เราจะทำได้แค่ดอกเดียวเราก็ทำได้ตั้ง4ดอกนะฮะเราก็จะช่วยตรงนี้เนาะเรามาดูกัน ก่อนที่จะมัดในแกนนะครับเรามีอีกหนึ่งขั้นตอน สำหรับการเตรียมกลีบก็คือ เราจะมารีดปลายกลีบกัน รีดปลายกลีบง่ายๆมากเลย เราจะใช้กรรไกรนะครับขูด รีดลงไปตรงกลีบของดอกตรงในส่วนของปลายตรงกลางกลีบค่อนไปทางปลายกลีบนะครับเราจะรีดอย่างนี้ สักครู่ โอเค เห็นไหม โอเคเนี่ยครับ อย่างนี้นะฮะเอาสันกรรไกรนะไม่ต้องอ้านะเดี๋ยวมันจะขาดเอาสันกรรไกรนะครับกดแล้วเอานิ้วชี้รองครับแล้วก็ค่อยๆลูบให้ออกไปทางปลายกลีบครับ 1 2 3มันก็จะโค้งมาเองนะฮะ ลูบประมาณ 3-4 ครั้งถ้า อยากให้งอนมากก็สัก4ครั้งก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าอย่าให้มันงอนมากเกินไปเดี๋ยวมันจะควบคุมรูปทรงลำบากนะครับ 1 2 3ถ้าชอบงอนน้อยก็สัก2ครั้งก็เพียงพอแล้วถ้าเกิดชอบงอนมากก็สัก 3-4 ครั้ง เนี่ยประมาณนี้นะฮะ อย่าให้มันถึงกับม้วนลงไปนะฮะเดี๋ยวจะ พับลำบากเดี๋ยวจะประกอบดอกลำบากกลีบใหญ่ทำเหมือนกันครับเราทำตั้งแต่ ส่วนโค้งที่มันเริ่มเป็นกระเปาะตรงนี้นะฮะลูดไปทางปลายแหลมเนาะ1 2 3 4สัก4ก็ได้กำลังดีนะ1 2โอเค กลีบที่3ถ้า บางท่านชอบกลีบชอบดอกที่มันมีหลายกลีบหน่อยก็อาจจะทำชั้นละ4กลีบก็ได้เนาะชั้นใน4กลีบชั้นนอก4กลีบก็ได้นะครับ ไม่ผิดเราอาจจะ ขยายเพิ่มขนาดแกนลงมาอีกนิดหนึ่งก็ได้เราก็จะได้ดอกที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูซ้อนมีมิติดูอวบอิ่มขึ้นเนาะเดี๋ยววันนี้ผมสาธิตเป็น3กลีบเนาะ จะได้ทำได้หลายๆดอกเวลาเราตัดริบบิ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราพัน ผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดไว้ก่อนตั้งหลักไว้ก่อนตรงแกนมันนะ คราวนี้ เราใส่กลีบเล็กก่อนครับกลีบเล็กเราประกบลงไป3กลีบให้มันเป็นอยู่ในรูปทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะ3ด้านอย่างนี้นะครับกลีบที่1ด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เนาะ ประกบลงไปอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องให้เท่ากันเป๊ะนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันเป๊ะได้ดอกไม้เราก็จะสวยขึ้นนะครับ พันสัก 1-2 ครั้งแล้วก็ตะกรุดเบ็ดนะครับผูกไปถ้าตะกรุดเบ็ดแล้วมันยังเลื่อนหลุดอยู่นะครับตะกรุดเบ็ดซ้ำลงไปนะครับ กลีบที่2 1 2 3ผูกลงไปเลยครับ กลีบที่3มันก็จะลงล็อกสามเหลี่ยมพอดีเนาะ ประมาณนี้นะครับมันก็จะพันๆนัวๆกันอยู่อย่างนี้นะไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะมีกลีบใหญ่มาหุ้มอีกทีนึงนะ โอเคเราได้ไส้ข้างในของมันแล้วนะครับ ดอกจำปา คราวนี้ทำไส้ข้างนอกนะครับเราจะประกบเหมือนกันเลยแต่ว่าเราจะทำให้มันสับหว่างคำว่าสับหว่างก็คือ มันจะลงตรงขอบของกลีบ2กลีบพอดีให้มันอยู่ระหว่างกลีบ2กลีบนะครับ เทคนิคมีเทคนิคหน่อยนึงเทคนิคของผมคือ ทำให้เหมือนเราทำพับครึ่งกลีบดอกใหญ่อย่างนี้นะ นี้ แล้วพับครึ่งแบ่งครึ่งมาหน่อยนึงนะแบ่งครึ่งนี้ แบ่งครึ่งพอได้ครึ่งอย่างนี้มันก็จะมีเหลี่ยมใช่ไหมครับเราสามารถเอาไปประกบตรงเหลี่ยมของดอกได้เลยเนี่ยตรงระหว่างกลีบมันก็จะมีเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็เอาเนี่ยเหลี่ยมไปประกบเหลี่ยมได้เลยมันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็จัดรูปทรงให้มันดีขึ้นนะครับ นี้ เนาะ โอเค แล้วก็พันเลยครับ คราวนี้ต้องดึงให้แน่นนิดนึงเนาะแต่ว่าก็อย่าแรงมือมากเกินไปอย่ามือหนักมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้ไม้ระกำเราเนี่ยขาดหรือหักได้นะ1 2 3อย่างนี้ โอเค ผูกอย่าลืมผูกนะครับเพราะถ้าเราไม่ผูกเนี่ยจะทำให้ชิ้นงานเราหลุดออกมาได้ระหว่างทำเนาะ กลีบที่2ประกบลงไปเลยนะแบ่งครึ่งเหมือนเดิม นี่ระหว่างนี้ก็พยายามจัดนะครับให้กลีบใหญ่เนี่ย มันปกคลุมกลีบเล็กอยู่ข้างในเนาะ มัดเหมือนกันมัดแล้วก็พยายามนี่ รวบลงมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกลีบมันก็จะผายออกมาเองโดยธรรมชาตินะครับ กลีบที่3กลีบที่3เนี่ยจะเห็นว่ามันเหลือช่องว่าง1ช่องและสำหรับกลีบสุดท้ายพอดี เราก็ประกบปิดลงไปเลย อย่างนี้ นะมองข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม มองข้างๆก็จะได้อย่างนี้นะครับ มัดลงไป1พยายามมัดให้ลอยได้เนี่ยอย่าให้สูงเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยหมายความว่าดอกไม้เรามันก็จะสั้นลงนะ โอเคครั้งสุดท้ายมัดตะกรุดเบ็ดสัก 2-3 ครั้งนะครับ ก็จะได้อย่างนี้เห็นไหม โอเคนี่ นะครับแต่ว่าเรายังไม่ตัดเลยก่อนจะตัดเราต้อง พันฟอราเทปก่อนถามว่าทำไมต้องพันฟอราเทปเพราะว่า ริบบิ้นเนี่ยมันมีความลื่นอยู่แล้วก็ด้ายเนี่ยบางทีมันไม่สามารถ มัดริบบิ้นไว้ได้อยู่นานๆไปเนี่ยมันจะคลายนะครับเพราะฉะนั้นตัวช่วยหนึ่งอย่างของเราคือฟอราเทปมันจะช่วยยึด ด้ายกับริบบิ้นเนี่ยให้มันคงอยู่ร่วมกัน ไปได้นานขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะฟอราเทป1เส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะไม่ใช้ทั้งเส้นเนาะเราจะตัดครึ่งมันก่อนแบ่งครึ่งก่อนนะครับ แบ่งครึ่งอย่างนี้ อย่างนี้นะ พับก่อนพับ มาเรื่อยๆพับ2แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งตามยาวอย่างนี้นะครับ นี่ แบ่งครึ่งตามยาว โอเคฟอราเทปหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันใช้ยังไง ไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะแบบว่างงมากว่าปีพันตั้งนานเดี๋ยวพันจนหมดม้วนแล้วมันไม่เห็นติดสักทีนึงเนี่ยมันก็รูดออกมาวิธีการใช้ทุกคนต้องยืดมันก่อน ยืดเนี่ยมันสามารถยืดได้เนี่ยยืดออกมาพอยืดปุ๊บกาวมันก็จะออกมานะครับ ยืดปุ๊บแล้วก็พันลงไปเลยเนี่ยคราวนี้มันก็จะเริ่มเหนียวละ ถามว่าพันสักกี่รอบพันสัก 3-4 รอบก็พอถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่ามัน 3-4 รอบแค่ไหนพันแค่ว่า ให้มันแบบปิดรอยได้อะนะปิดรอยได้ที่เรามัด ดอกไว้เมื่อกี้นะครับ ปิดอย่างนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วก็ลูบให้ดีๆเนาะแล้วก็ตัดเลยตัดตรงขอบของฟอราเทปที่เรา พันไว้เมื่อกี้นะ ตัดมาเลยโอเค เรียบร้อย ก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่ได้แล้ว ดอกจำปีเอ้ยดอกจำปาขออภัย หลายคนสับสนนะรับจำปาเนี่ยคือสีทองนะ จำปีเนี่ยคือสีเงินนะจำปาจะให้กลิ่นหอมที่แรง จำปีก็จะเป็นอีกหอมอีกหนึ่งชนิดนะจำปากีบมันก็จะอ้วนๆหน่อยจำปีก็จะกีบ เรียวๆหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ